พลาสติกที่เราเห็นเนี่ยมันเก่าแล้ว วันนี้เราจะทำการทดสอบ เผาพลาสติกสีดำที่เก่าแล้ว ด้วย แก๊สกระป๋อง เราจะมาทำการทดลองกันเลยครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่ เราได้ใช้ แก๊สกระป๋อง พ่นไปยังพลาสติก สีที่มีซีดจางและดำด้าน สิ่งที่เราจะได้รับก็คือ ความมันเงา ของพลาสติก พลาสติก มีความ มันเงาขึ้น นะครับ ก็ สามารถนำไปใช้กันได้ แต่ก็ขอให้ใช้กันด้วยความระมัดระวังนะครับ